ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง tense เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ก็จะมีหลาย tense นะคะที่นักเรียนต้องเรียน ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Present Continuous Tense นะคะ ค่ะ Present Continuous Tense นะคะ ก็จะคือรูปประโยคที่แสดงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังกล่าวถึงเหตุการณ์นั้นๆอยู่นะคะ โดยจะมีโครงสร้างประโยคบอกเล่าดังนี้นะคะ Subject ก็คือประธานของประโยค ตามด้วย verb to be นะคะ ก็จะมี is มี am มี are แล้วก็คำกริยาที่เติม ing นะคะ กริยาในส่วนของ present continuous tense เนี่ยจะมีอยู่ สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือ verb to be คือ is am แล้วก็ are ส่วนที่ สอง ก็คือคำกริยาที่เติม ing นะคะ มาทบทวนนะคะ การใช้ verb to be กับประธานนะคะ is ก็จะใช้กับประธานเอกพจน์ he she it am ใช้กับประธาน I เท่านั้นนะคะ ส่วน are ใช้กับประธานพหูพจน์ก็คือ we you they ค่ะ ค่ะ หลังจากเรียนรู้โครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ ตอนนี้มาดูหลักการใช้ present continuous tense บ้างว่ามีวิธีการใช้ยังไงบ้างนะคะ หลักการใช้ข้อที่ หนึ่ง ใช้กับการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะ เช่น สมศักดิ์ is playing tennis สมศักดิ์กำลังเล่นเทนนิส You are drinking some coke คุณกำลังดื่มโค้กนะคะ หลักการใช้ข้อที่ สอง ใช้ประโยคที่มีตัวกำหนดเวลานะคะ ใน present continuous tense จะมีคำที่บอกถึงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เช่นคำว่า now at the moment at this time at present ตัวอย่างประโยคนะคะ She is taking a shower now เธอกำลังอาบน้ำตอนนี้ We are having dinner at this time พวกเรากำลังรับประทานอาหารเย็นในเวลานี้ ค่ะ หลังจากทราบโครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ วิธีการใช้ใน present continuous tense แล้ว ทีนี้มาดูหลักการเติม ing ท้ายคำกริยานะคะ กฎข้อที่ หนึ่ง คำกริยาช่องที่ หนึ่ง สามารถเติม ing ได้เลย เช่น work working watch watching sing singing sleep sleeping hold holding walk walking หลักการข้อที่ สอง คำกริยาช่องที่ หนึ่ง นะคะ ที่ลงท้ายด้วย e แล้วก็ไม่อ่านออกเสียง ให้ตัด e ทิ้งก่อนที่จะเติม ing นะคะ make making take taking have having นะคะ ในส่วนของข้อที่ สอง จะมีการยกเว้นนะคะสำหรับคำกริยา see ซึ่งลงท้ายด้วย double e นะคะ นักเรียนไม่ต้องตัด e ทิ้งนะคะ เติม ing ได้เลยค่ะ ค่ะ หลักการเติม ing ข้อที่ สาม นะคะคำกริยาช่องที่ หนึ่ง ที่มีพยางค์เดียว สระตัวเดียว แล้วก็มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ก่อนที่จะเติม ing ให้เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัว เช่น run running shop shopping swim swimming plan planning put putting bake baking sit sitting stop stopping rub rubbing chop chopping.
ค่ะ หลังจากทราบการเติม ing แล้วนะคะ ตอนนี้ลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะคะคำสั่งแบบฝึกหัดที่ หนึ่ง นะคะ Fill in the blank with present continuous tense form of the given verb ก็คือเปลี่ยนรูปคำประโยค present continuous จากคำกริยาที่กำหนดให้นะคะ ข้อ หนึ่ง She sing a song นะคะ นักเรียนต้องสังเกตว่าในแต่ละประโยคนะคะ ประธานในประโยคเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ และ verb to be ที่ใช้ควรจะใช้ is หรือ am หรือ are นะคะ เมื่อพิจารณาประธานในประโยคแล้วมาดูคำกริยาที่กำหนดให้ว่าตรงกับหลักข้อไหนในการเติม ing นะคะ ข้อที่ สอง They work at this office ข้อที่ สาม I do my homework ข้อที่ สี่ Suda and สุรศักดิ์ play tennis ข้อ ห้า My mother cook in the kitchen ข้อที่ หก My father fix a car ข้อที่ เจ็ด They run to the park ข้อ แปด She write a letter ข้อ เก้า I drink some coffee ข้อ สิบ He listen to the radio ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของโครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ก็จะมีประธานนะคะ ตามด้วย verb to be นะคะ is หรือ am หรือ are ขึ้นอยู่กับประธานในประโยค แล้วก็เติมคำว่า not นะคะ ต่อท้าย verb to be ตามด้วยคำกริยาเติม ing เหมือนเดิมนะคะ การเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธ สามารถเติม not หลัง is ก็จะเป็น is not am am not are are not นะคะ เช่น She is taking a shower now. She is not taking a shower now. We are having dinner at this time. We are not having dinner at this time. ค่ะ ทีนี้ลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ในส่วนของประโยคปฏิเสธ Change the following sentence into the negative sentence นะคะ ข้อที่ หนึ่ง Suda is cooking in the kitchen. สอง They are watching T V. สาม The dog is barking at a man. สี่ My father is fixing a car now. ห้า The telephone is ringing. หก I am writing a letter. เจ็ด She is reading a comic book. แปด My brother is driving a car. เก้า The bird is singing on the tree. สิบ Jane is drinking a glass of milk. ค่ะ สุดท้ายที่โครงสร้างประโยคคำถามนะคะ เดิมประโยคบอกเล่าจะมีประธานบวก verb to be แล้วก็ตามด้วยคำกริยาเติม ing พอมาเป็นประโยคปฏิเสธก็จะเป็นประธานบวก verb to be ตามด้วย not แล้วก็ยังคงตามด้วย verb ที่เติม ing เหมือนเดิม พอมาถึงประโยคคำถามนะคะ นักเรียนสลับนะคะ วิธีการง่ายๆ สลับเอา verb to be มาไว้ขึ้นต้นประโยค และอย่าลืมว่าจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวใหญ่นะคะ ก็จะเป็น is หรือ am หรือ are ตามด้วยประธาน แล้วก็ยังคงต่อท้ายด้วยคำกริยาที่เติม ing จบท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ การเปลี่ยนอย่างที่บอกนะคะ สลับระหว่างประธานกับ verb to be ตัวอย่างเช่น สมศักดิ์ is playing tennis.
คำกริยาในประโยคนี้ก็คือ is ซึ่งเป็น verb to be นำ is มาไว้หน้า ประธานคือคำว่าสมศักดิ์และอย่าลืมว่าสมศักดิ์เป็นชื่อเฉพาะไม่ว่าอยู่ส่วนใดของประโยคนะคะ ก็จะต้องเขียนด้วยตัวอักษรตัวใหญ่ ประโยคนี้จะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามได้ว่า Is สมศักดิ์ playing tennis? You are drinking some coke นะคะ Are you drinking some coke? นะคะ เราจะไม่ไม่เป็น I am หรือ am I นะคะ เมื่อประโยคบอกเล่าบอกว่า you are เวลาเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามก็จะเป็น are you นะคะ เมื่อมีประโยคคำถามนะคะ ก็จะมีหลักในการตอบประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามในการตอบก็จะตอบได้ สอง ลักษณะก็คือการตอบ yes เป็นการตอบรับ แล้วก็การตอบ no เป็นการตอบปฏิเสธนะคะ ตัวอย่างเช่น is สมศักดิ์ playing tennis? สมศักดิ์กำลังเล่นเทนนิสอยู่ไหม ถ้าเราตอบตอบรับ yes นะคะ แล้วเป็นการทวนประโยคก็จะบอกว่า yes, he is playing tennis แต่ถ้าเราตอบปฏิเสธนะคะ Is สมศักดิ์ playing tennis? No, he is not playing tennis อันนี้เป็นการทวนประโยคคำถามไปในตัวเลยนะคะ ค่ะมาทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับการทำประโยคคำถามนะคะ เราก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกนะคะคำสั่งว่า change the following sentence into the interrogative sentence ก็คือเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของประโยคคำถาม ข้อที่ หนึ่ง Listen, my son is playing the piano. นักเรียนสังเกตนะคะคำว่า listen เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม สิ่งแรกที่จะต้องดูก็คือ verb to be ในประโยคคือคำไหน แล้วก็ประธานคำว่า listen เป็นคำเป็นวลี เพราะฉะนั้นอยู่จุดเดิมในประโยคบอกเล่าอยู่ตำแหน่งไหน เมื่อเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามยังคงเดิมนะคะ ข้อ สอง I am writing a letter now. ฉันกำลังเขียนจดหมายอยู่ขณะนี้นะคะ ข้อ สาม They are studying English at this time. พวกเรากำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ในตอนนี้ ข้อ สี่ Hurry up. ข้อ สี่ จะเหมือนกับลักษณะคือข้อ หนึ่ง เป็นวลีในซึ่งอยู่ขึ้นต้นประโยคนะคะ รีบหน่อย Hurry up, the train is coming. รถไฟกำลังจะมานะคะ ข้อ ห้า We are having dinner now. เรากำลังรับประทานอาหารเย็นอยู่ตอนนี้ ข้อ หก I am riding a bicycle now. ฉันกำลังขี่จักรยานตอนนี้ ข้อ เจ็ด Shoo, the baby is sleeping. Shoo ก็คือเป็นสัญญาณให้รู้ว่าเงียบๆนะคะ เด็กๆกำลังนอนหลับ ข้อ แปด Jack is running now. Jack กำลังวิ่งขณะนี้ ข้อ เก้า She is washing her hand. หล่อนกำลังล้างมือของหล่อน และสุดท้ายข้อ สิบ My uncle is driving a car now. ค่ะ เป็นการทบทวนสุดท้ายหลังจากที่เรียนจบนะคะ ใน tense นี้ที่เราเรียนคือ tense present continuous tense นะคะ ทวนให้ว่า tense นี้ใช้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังพูดถึงนะคะ โครงสร้างของประโยคก็จะมีประธานบวก verb to be นะคะ นักเรียนไปดูด้วยว่า verb to be ตัวไหนใช้กับประธานอะไรนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่เติม ing ก็จะมีหลักการเติม ing ให้นะคะ ในแบบฝึกหัดในใน สไลด์ที่ผ่านมาก็จะมีประโยคประโยคบอกเล่าหลังจากจบเนื้อหาก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ รวมถึงประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูสอน Present Continuous Tense แล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปดูของเก่าด้วยว่า Present Continuous Tense Present Simple Tense นะคะ แล้วมาติดตามอีกว่าชั่วโมงหน้าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ ชั่วโมงนี้บ๊ายบาย